สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเลยจ้า มื้อนี้เฮาก็สิไปเก็บฟืนพี่น้องกับแม่น้อย
อ้อยดังอะนะ ฮ้อนนะ คิตตี้เอ้ย เพิ่น
จ้า คิตตี้
มีลูกโดยเฉพาะแล้ววะ มีลูกโดยเฉพาะแล้ววะ สิกินข้าวแล้วบ่คิตตี้นะ
สบายดีพี่น้อง สิพากันไปไสอันนั้นน่ะ
เก็บฟืน
ไปเก็บฟืน
อันนี้ก็หาลายป้อนข้าว
ป้อนข้าวแล้ววะ
ป้อนข้าวคิตตี้
คิตตี้ เฮาว่าฮ้อน ได้กินสะออนพี่น้องเอ้ย
ไปเก็บฟืนก่อน
ใกล้ๆ อีกเด้
ยังอะนะฮะ เย็นอยู่บ่เฮือนเจ้าน่ะ เอาแอร์ได้กับเขาแล้วบ่ เออ ง่ายจากนั้นได้เนาะ เอามาพี้เนาะ
บ่แล้ว ไปซื้อมาใหม่แล้ว อันนั้นก็ไว้ให้ลูกค้า
<laughs>
นั่งอยู่เนาะ ส่วนหลายนะมันฮ้อน
แม่น เฮือนเราเจ้า กำลังไปเก็บเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เลยกะหลง กะหลง กะหลงเอ้ย นี่พี่น้อง กะหลง ตัวนี้ ตัวกลางนี่แหละ น้องนัท อันเพิ่นว่าอยู่เฮือนน้องนัทเลยพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นมาแต่ไส เห็นอยู่ในนี่ แล้วก็เลยเอาเลี้ยงเลย มาอยู่นำเลย ตั้งชื่อเพิ่นกะหลงเลยพี่น้อง เพิ่นลงมา แล้วก็มาไผอันนี้ หมาสะอ่อนบ่ เออ บ่แม่นเนาะ จักหมาไผเนาะ ตัวหนึ่งนี่เนาะ นี่ตัวนี้ กะหลงเอ้ย กะหลง ฮู้ความขนาดใดพี่น้องเอ้ย อันนั้น คันสิตีเพิ่นนี่หา โคตรอยู่แต่หม่องเก่า อันยืนให้ตีโลดพี่น้องเอ้ย บ่แล่นหนีคือแพนด้า คือแพนด้าน้องนัทเลย เฮ็ดจังติสิตีเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้แล่นได้พี่น้องเอ้ย บ่คือหมาตัวอื่นแล่นเนี่ย เพิ่นบ่ได้แล่น เพิ่นยืนให้ตีโลด โคตรอยู่พี่น้องเอ้ย ตาแพงขนาดกะหลง จะได้เอิ้นสู่เพิ่นแล้วเพิ่นก็สิคุ้นนะบัดนี้ กะหลง กะหลง กะหลงเอ้ย <laughs> อ้วนขึ้นมาแล้ว มาตอนแรกๆ นะ จ่อยๆ พี่น้องเอ้ย ให้กินข้าวแล้วก็ไปนอนเป็นหมู่กับนางเตี้ย เฒ่าเตี้ยบ่ หรือนางเตี้ยนี่แหละ เพิ่นนางเตี้ยน่ะบ่ได้มาดอก ยังน้อยโพด ย่านนั่นนะ มาเอาอยู่ในกกเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยสิโตนเลยบ่ แม่น้อยสิตัดเลยบ่ <laughs> มันดุเลยพี่น้องเอ้ย
หลบเร็ว
ยัง ดึงออกบ่ได้บ่นี่
มันมีหางหมด หน้านี้ตายแล้ว ป้าหางหมดหลายอย่างนี้
มักเอาบดเลย
เออเอาหมดเลยน้อยๆเอารถ อุ้ยหมดแดงครับ
หมดแดงพี่น้องเอ้ย
มาค่ำมื้อนี่ฮะน้องนัทเนาะ
แม่น
แดดก็ฮ้อนอากาศฮ้อนฮ้อนเนาะทอง ท้องว่า อันห้องเพิ่นเป็นเยาวชน4 คนบ่ทอง เย็บไม่ก่อนลูก โอ้ย
สี่คนได้แพ้แดงมันบ่
ยังวันจันทร์ครูจะแจก
เนาะ
อาจารย์มาแจก
เอากระตามาพี่ท้อง
หักพื้นใส่พี่น้องเลย
เอาเด้อ
พอบ่ได้เห็นเปลืองถ่านอ้อยพื้น
ดีอย่าเอาทุบหัวเข่าลง มันเปื้อนอย่าหัวเข่าลง น้ำจะแทงจะ เอาอะไรเอาหมดเลย หักเลยนะงานน้อยนะ บอกแล้วมันสูงเลย
แพนด้า
หมดหมดเต็มหัว หมดเต็มหัวก่อย
บุตรมันอยู่ในอันนี้ไหมเนาะไปพันพี่น้อง
นี่ท้องเป็นนั่นนี่ก็หักเลย
แพนด้า <laughs> บ่อยู่ไสมาดี มันแพนด้าน้องนัทจักตัวนี้มาภายนักบ่ฮู้
หางมันชั่วเลยบ่
น้องมาเป็นบ่จ้ะ
มีไข่เนาะ
บ่ปะ ใหญ่นะบ่บาขนมแม่เนาะสีสามแพนด้าเลย
อีลงเฮาได้ค่ะมันลงมาน่ะ
นี่
ออกมาค่ำพี่น้องเอ้ย มาแต่เว้นกับแดดเฮากับออกมาหาพื้น ต่างออกกำลังกาย
แม่น
พาเด็กๆออกกำลังกายยามมื้อแลงเลย นี่
เด็กอ่อนๆหนึ่งเนาะ
เบิ่งเบิ่งควันนี่ก่อนท้องมันจังขาดเบิ่ง มันยาวโพดเอา
จัดมันดีๆลงมันจะสิได้หลาย
แม่น
ถ้ามันบดไว้
โอ้เจ็บมือเดี๋ยวเอาเจ็บเด้
นี่เฮ็ดอันนี้บ่แม่นน้อยจัดคืน
เออเอาไปเอาไปก่อน ผ่านมือจับ เอาไหม
ประเด็นนะ อ้อยพื้นอ้อยไผ่ขักขนาดนี้น้ำพองออกมา
แน่เลยอันนี้เอาท้อง
ไว้อีหลี
เย็บเย็บเออ
ไม่มันอยากตายเลยพี่น้องเลย
แม่นบ่เออ
แม่นเลย พอวัน เห็นว่าพี่น้องแซงไพ่พร เพิ่นนั่นอ่าน ลงไปให้น้องพร
นัดเลยท้อง พลิกขึ้นมาก่อนเออ
ถือก็ได้เนาะ เขาก็สิว่าโอ้ยไผเด้มาเฮ็ดหยังนี่เนาะ
มาเอา
ทางหลังนี่ก็มีเฮือนพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเฮือนดอกไถนาไถนาตะกะเขา
ขาดปุ๊บเลย
ปลาโดนใหญ่เลยนี่เนาะ
แม่น
เอารถมันสิขาดกันยัง
พวกยังหลายแต่มันดิบถ้ามันหายจังมาบักเอาอีกเนาะ โอ้ยมันบ่พื้นก็ไปเอาอย่างน้อยๆนะ
เออบ่อึดเนาะ
ซ้าย
ไปฮักไปปลูกไปน้อยแน่นะ
พื้นหลายเด้อพี่น้องมาเป็นมือกล้อง
กันเด้อ
เออไปโลดไปสิพันดอก
พื้นตอนนี้เขาเฮ็ดถ่านได้บ่แม่เฮ็ดถ่านได้บ่
โอ้ยเฮ็ดบ่ได้แล้วพื้นดินดำแห่งมันกล้าเลยลูก
บ่
เออ
บ่แม่นเขาเอาตัวดิบบ่ตัว
พอก่อน
น้องทองก็เอาพื้นมานะพี่น้อง ที่ฮักใส่แบบนี้
มันขาดแล้วบ่
ยัง
เขาก็เก็บพื้นมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาแหวเฮือนสาวอ้นกับพรเพิ่นก็มาติดน้ำพี่น้องเอ้ยพากันเฮ็ดอีหยังเด้
สบายดีพี่น้องนั่งเล่นน้ำลูกน้ำหลาน
<laughs> พวันเพิ่นก็มาเล่นน้ำน้องเมฆ
เมฆเขารถใหม่ในป้ายแดงเนาะป้ายแดงเนาะเมฆเนาะป้ายแดงเนาะ
มาดินกับอันน้องเมฆ
เอาเนี่ย
อย่างเองเลยเลยพี่น้องเลย จะเอ
เมฆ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 
อย่างต้องเอาวันนี้เพราะว่ายังครึ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมาขึ้นมาแต่อันนั้นเนาะ
ยิกจะยิกจักบาทด้วยนะ ขอยิกบาทหนึ่งเจ็บเหรอ ขอยิกบาทหนึ่งเจ็บหนึ่งยิกขาโตอีกนะไอ้เนี่ยขาโตอย่างไอ้เนี่ยก็
เมื่อในรุดได้หัวไปพาด
ดี
อันนี้มา
อมบนหา
ตาอะไรบ้าง
เพิ่นบ่ดูดแว่เลยเนาะ
ตาอะไรบ้าง
อย่างออกไปวนมาแถวนี้เลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องอย่างจ้ะ
เหมือนว่าตะเกียบพวกมันพืชปีกเลยพืชปีก
เดี๋ยวกินมา
เอาคนฟังเพลงบาทหนึ่งตัวนี้
กาแฟกาแฟ ตัวเป็ดพี่น้อง อีคิวน้อย
เดี๋ยวดูแค่ดูแค่ซื้อมา
เจ้าเห็ด
ตืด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  เฮ้ย แม่งแม่งเอ้ย ขี่เลยเด้อพี่น้อง เพิ่นอันอยู่ในนี้ในเทิงเชิงเพิ่นเลยบ่ใส่เกิบเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เปิดเพลงเองพุ่นน่ะ เปิดเพลงเองอีก เฮ้ย หัวลายบ่ เห็นบ่ หลิ้นคนเดียวแล้ว เปิดเพลง เปิดเพลง กด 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 กดเร็ว กดเร็ว ใส่ ใส่ กด กด <laughs> กด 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 ไป นั่นน่ะ เสื้อเปียกบ่ได้น้ำลายเพิ่น ธรรมดาเด็กน้อยอม <laughs> นิ้วอัน นิ้วโป้เพิ่นไว้อมนิ้วชี้พี่น้องเอ้ย คือเบิดเจิน เฮ้ย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า ฟืนเฮาก็เต็มเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องของน้องนัท TKS นี่ด้วยจ้า บ๊ายบาย